สวัสดีครับ วันนี้ พบกับ MU NINE Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมมาพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่ร้อยเอ็ดหลังจากที่ไม่ได้เข้ามา 8 ปี
มีอะไรบ้างอยู่ในนี้ครับ มีอะไรบ้างครับ
มีภาพ พระมหากษัตริย์แล้วก็พวกปลาต่างๆ ครับ
ไป แอนยูพาเที่ยวนะวันนี้ อ้าวเจอแล้วตู้แรก
ปลาเทวดาแล้วก็ปลาว่าหน้าหนอ
ชื่ออะไรนะ
ปลาเทวดาแล้วก็ปลาว่าหน้าหนอ แต่ว่าผมไม่เห็นปลาเทวดาเลย
เนี่ยชื่อใช่ไหม นี่นะครับชื่อปลาเทวดาแล้วก็ปลาหน้านอนะฮะ
ตัวสอง ปลาตะเพียนทอง
ฮะ
ปลาตะเพียนทอง
โอ้ปลาตะเพียน หา ดูได้ง่ายๆนะปลาตะเพียนนี่เยอะนะครับเยอะ
เหมือนจะมีปลาสวายอยู่นะครับ แต่ว่าไม่เห็น ลองดูปลาสวายสิเผื่อพ่อแล้วก็ท่านผู้ชมเห็น ตอนนี้ผมไม่เห็นปลาสวาย
อ้าวมันตู้ใหญ่มันรวมกันหมดแล้วเนี่ย
ผมไม่เห็น
โอ้โห
เหมือน
น่าจะรวมกันมีทุกพันทุก นี่เลย
ก็ปลายี่สกครับ น่าจะไอตัวนี้นั่นแหละ แล้วก็ปลาม้า ปลาม้าไม่แน่ใจมาว่ามันเหมือน
ปลาบ้า
ปลาบ้า
บอยไม้นะอ่านใหม่สิ
อ๋อบ้า แต่ว่าผมไม่เห็นปลาสวาย
พาลูกดูหน่อยครับพาลูกดู
มาตู้นี้ ปลาเขาแล้วก็ปลากบแด้ มันหลับอยู่นะครับมันเป็นพฤติกรรมของมันอยู่แล้ว
อ้าว หลับเหรอ
ใช่ครับมันหลับ
กี่ตัวเนี่ย3ตัว กี่ตัวด้วยดิ
สี่
อ้าวนี่ไงตัวนึงซ็อกเกอร์หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ซ็อกเกอร์ปลา
กดแชะ
คก กดแค้ปลาเขานะครับ
กดแชะ กดแชะนะจะชอบอยู่มุมนะครับเนี่ย
มีอยู่สองตัวนะอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างล่าง
ตัวเดียวตัวเดียว ตัวมันยาว
แล้วก็ปลา ตัวน้อยอีกสามตัว วันนี้จุกๆไปเลย10 นาที
8 นาทีพอ
ฮะ
8พอ
ปลากระพง อย่าเพิ่งคุยอย่าเพิ่งนี่นะ ปลากระพงนะครับ
ปลากระพงนึ่งมะนาว อ๋อเนี่ยที่เขา ไปทำนึ่งมะนาวเอาไปดูที่แม่เรียกไปทำอะไร
เหมือนแม่จะเห็นปลากระเบนนะครับ
ฮะพูดชัดๆเสียงดังชัดให้ฟังชัด
ไม่เปรี้ยวเห็นปลาสลิดแล้วก็ปลากระเบนนะครับ นี่ไงปลากระเบนลายดาว
เสียง ลายจุด
ลายจุดนั่นแหละ แล้วก็ตัวนี้มาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน
หัวมันค้อน
แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือปลากระเบนนะครับ
โอ้มัน
อันนี้นะครับ อันนี้เป็นสัตว์ในตำนานเลย
ไหนไปดูสิ
อัลลิเกเตอร์ หรือเรียกสั้นๆว่าปลาจระเข้นั่นแหละ มี2 ตัว
Alligator มาดูตัวสิยูมาดูตัวสิ
น่าจะมี2 ตัวนะเพราะว่าพวกปลา alligator เนี่ยเขาจะเป็นสายพันธุ์สัตว์ป่าเขาจะชอบอยู่ในมุม พวก
โอ้ทำไมมันสีดำกับสีขาวเนี่ย
สีดำน่าจะเป็นตัวผู้
โอเคไปสถานีต่อไป
อะไรน่ารักจัง
มันน่าจะเป็นปลาชะโอนแต่ว่าตัวนี้มาจากไหนไม่รู้
ปลาชะโอนปลาสาด สลัดปลาสลัด
น้องอยู่นี่ สีสวยมากเลยอย่าใกล้นะ เห็นไหมตัวเองก็ตื่นเต้น
น่ารักกว่าน้องยู
มาป้อมนะมาเฮี้ยนนะ บรรยากาศสดๆที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม
ปลาแป้นแก้วแล้วก็มีกุ้งด้วยตัว
ปลาแป้นแก้ว
แล้วเขาเอากุ้งมาทำไม
เห็นกล้ามข้างในนะ
แล้วเขาเอากุ้งมาทำไม
อ้าว
เอ้าทำไมตัวใหญ่จัง
เอาไปทางไปตากแห้งหรือเปล่าเนี่ย
กุ้งอะไรตัวใหญ่จัง
มันไม่มีบอก
เอาไปตากแห้งให้น่ะปลาพวกนี้
แล้วเขาเอากุ้งมาปล่อยทำไม
ก็มันตัวใหญ่เอามาให้ดูไง ดูสิ
มันหาเอามากินวัชพืช
เอ๊ะมันอาจจะกินปลาก็ได้นะเรารอดู
เฮ้ย
อุ๊ย
เหมือนกับที่หนีบมือพ่อเลยกล้ามมัน
มาหายูหรือเปล่า
แผลยังไม่หายเลย
มาหายูยูหรือเปล่า
โอ้กล้ามมันคมมากเลยนะ อยู่พิสูจน์ได้คมไหม
เอามือวางซิมันจะเดินมาไหม
อย่าแตะนะเอ้า มันน่า จะปลาตัวเล็ก
ตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ย
หรือว่ามาทักทายเรา
โอ้ โห ไล่งับเขาแล้ว
แสดงว่าปลาพวกนี้เขาน่าจะเก็บไว้เป็นอาหารกุ้งหรือเปล่า ไปกองต่อไปกันเลยครับ
มีตั้งหลายพันตัวดำๆอยู่
แต่ปลาสวายนี่ไม่เห็นจริงๆนะไม่รู้ไปไหน สวายเผือกก็มา
สวายโอ้
สวายเผือก
เฮ้ยมันเหมือนปลาบึกเลยนะ
สวายกรงนั้นมันตัวใหญ่แต่เราไม่เห็นเลยแสดงว่าน่าจะอยู่ฝั่งนู้น
คล้ายๆปลาบึกเลย
ใช่
สีขาวสวยจัง
กรงต่อไปกันเลยครับ นี่ปลาบู โอ้นี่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  พ่อครับ
มันมีตัวใหญ่ไหนพาไปดูตัวใหญ่กันไหมจะครบ8 นาทีแล้ว
ดูนี่ดูนี่ เหมือนไหม ถ้ามองผ่านๆคืออันนี้คือวิธีการล่าเหยื่อของเขา
อ๋อปลาบู ไปดูปลาใหญ่เนาะนี่อุโมงค์มีไหม นี่อยู่เห็นแล้วตัวมันดำนี่
นี่ครับปลาบึกที่หามันไม่ได้อยู่ตรงนู้นครับมันอยู่ตรงนี้ โอ้มีหลายตัวเลย
โอ้โหนู่นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
หมกมืออยู่
ฮัลโหล มันเหมือนจะมีหลายตัวด้วยนะครับ
โอ้โหตัวใหญ่มาก อ่ะปิดคลิปนะโยปิดคลิปนะ
วันพวกผมก็ขอตัวไปดูปลาก่อนนะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ MU9 Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ